สบายดีพี่น้อง สุขสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน เจอกันอีกแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนเนาะพบพอกันอีกคือเก่าพี่น้องกับสองน้องสาวหล่าพี่น้อง กินคือเก่าพี่น้องเลย
มันพวกมันไม่มีนั่น ชีวิตมันจังจะได้เจริญเจริญ
กำลัง หั่นหมูกันอยู่พี่น้อง
กำลังหั่นหมูพี่น้องเลยปกติหั่นหมูปื้มนี่สิเป็นบ่หมูกระทะบ่
หมูกระทะ อันนี้ไม่
อันนี้เปลี่ยน เอาสิสเต็กหมู
นี่แหละสเต็กหมู
นี่แหละเอาสิสเต็กหมู
เจ้าเห็นเป็นเด้อ
เฮ็ดเป็น สเต็กหมูเขาก็ย่างหมูนี่แหละ
ใส่กระติกได้ไหมล่ะ
เบิ่งดูยังไง
ยากอยู่หรอกวะ
อืมอยู่นอกคนเลยเนาะเลย
ไม่ทันแล้ว
อยากแต่ผู้สิย่างดอก
จะไปแล้วสิย่าง
เอาแผนกถ่ายให้
แล้วบอกว่าบอกว่าเมีย
ยืดสายเนาะอีกเนาะ
เดี๋ยวนะ ไอ้ลุงนะ
ดูไม่ใช่
ต้องสองเตา เอ้าแม่น้ำขอดแม่น้องดำ
จับให้งานบ่
แล้วพอแป้งนัว
ลงบนล่างแล้วก่อน
ยังบ่พอแป้งนัว
ล่าง
เฮ็ดยังป่ะ
เอ้าบ่เทินพามาตันกล่องขอยเป็นดูพี่น้อง
ขอโทษขออภัยพี่น้องเลย <laughs> ล่างก่อน
ว่าบ่เรียกบ่เกาะ หมูอันนี้
มาขอโทษหลายๆ <laughs> ข้างใน
พี่น้องบ่ลองขีด
บ่เทินจะเป็นหยัง
ถามเพิ่นโลดถามเพิ่นโลดพี่น้อง
ถามโลดนี่บ่เทิน จะเป็นหยังคือไปลงคลิป
โอ้ยกระลงอยู่หั่นแหละ
เอฟบ่ไอซีเพิ่นถามมาหั่นนะแต่ไม่เฒ่าก็จัก
มันบอกว่ามีคนเบิ่ง แต่ว่ามีคนเบิ่งเนาะ
ไม่เฒ่าก็จักสิตอบว่าจังได
เพราะว่าเฮาก็บ่จักนำเพิ่น
ท่อ
อืมเฮาก็บ่
เนาะ
ท่อพี่น้องเอ้ยท่อ
จัก
โอ้โห
วิวบ่ดีก็เลยบ่อยากลง แนะนำบ่เทิน
มันท่อแหละ
ลงไปนั่นละ
ค่อยๆลงไปหั่นแหละ
จังน่ะพี่น้องอัน เฮิงๆอยากลงเทื่อหนึ่งพี่น้องเพิ่นก็คิดฮอดแหละ เอฟ ซี ก็คิดฮอด บ่ลงหลายก็มื้อละคลิป เนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่เคยล่ะ
เจ้าเด้เฮ้ย เจ้าเด้เฮ้ย
เฮานี่บ่ว่าเลยพี่น้องเอ้ยมีหาเฮาลงหา
ยันแต่ว่ามีคลิปให้ลง
ยันแต่บ่มีคลิปให้ลง ไผสิเป็นคนมัก
อ๋อเรามักแล้วเดี๋ยวได้สหนึ่ง
อืม วันนี้ก็มาเจอที่ช่องแล้วบัดนี้
ชิ้นนี้มักนะ
เออ
เออ ประมาณฝีมือ พ่อ
อืม
มากก็มันยังใช้ยังลายพี่น้องเลย เกลือรสดี
เอาสากกระเบือเนี่ย
เสือกระบะบอก
แล้วก็แป้งนัว
มาขออนุญาต
จักในใดแล้วบ่าวเทินนี่พี่น้องเอ้ยไก่มาก่อเขาสิใส่มัน <laughs>
ลบไปลบมา
เออสามลบเลย
ก็ ต้องขออนุญาตบาดคำน้อยมือโลด
ไม่ได้ขาวเนื้อขนัง
มันจังเขาเนื้อเขานาง เพราะว่าอันนี้ก็คือเนื้อนี่เนื้อ อันนี้หนัง
อืม ต้องย่างเอียงอึกกระทึก <laughs> ยัดกันในดากเจ้าของ ไปพี่น้องไปเจอกันต้นย่างเนาะ
อันนี้หมูของ บ่บ่บ่
น้องสาวสบายดีป่ะ อีบาสิ บาสิ
มาฮอดบ่โดนสูง
สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุง อืมสิ
อ่างแล้วสองผัวเมียพี่น้อง
ไฟมันแห้งพี่น้องสบายดี นี่แหละมองเซ็ตมือ
เสร็จไปเลย
เข้ากันมาแล้ว สิไหวกันสุกแล้วพันลูกแล้วนี่นะ
กายาหันอันน่ะ หันอันใส่ติ
มันอันนั้นติเฮ้ย เอาอันเนื้อมันลงหั่นปาดเตาลงหลุมติ
ยังอยู่ไปพัดอยู่บ่นี่นะ ยังอยู่ไปพัดอยู่บ่
พันยังบริพัดตีปีกกินเลย
เอาออกตีทานนะ ไอ้แคท
แมวออก
อ่าจิใส่นั่นน่ะเลยติ
เอาออกอะไรเนาะใส่เดี๋ยวพอดีเลย
เออ
เอฟ ซี ด่าหัว มึงทำกับข้าวเป็นไหม
ไอ้แคท
เป็นค่ะ
แต่ไม่ผ่านโอ้เชล
เป็นแต่กินค่ะ
โทษทีพี่น้องเอ้ยเสียงดังไป พอไก่มันจะกินหมูเฮา
มันปัง
ไม่ได้นะ
พี่น้องเอ้ยอันนี้นะข้างเล็กอย่างให้มันแหมซื่อ
เป๊ปซี่อย่าไปเข่ากองไฟได้ลูก
สมสื่อว่าทรายกินนี่นะมันเลยชู
ครั้งที่สี่แล้ว
ยอมอยู่ทางโค้งมันแยกข้างกันชูเด้อ
ๆบนแยก
ต่างคนยิงห้างกับข้าวยิงข้าวกินได้นั่น
โคตรโคตรได้นี่
บ่มีคำว่าแยกทาง
จะบอกตำรวจติด ที่สี่
จะไปบ่เป็น
คุณยามกู
นอนมาจะเที่ยวเมื่อเที่ยวมา
เออเจ๊มึงกับพ่อมึงกับเจ๊ จักเมื่อยังโทรเอาอยู่ คนโทษก็นึกเจ้าหมายไปใส่มันนะ
อากาศมันเย็นพี่เด้อเอ้ยน้องแคทกับสามีก็เลย
ไม่โทษน้ำหนักสั่งเจ๊แท้แดง
เปลือง
อัน ย่างหมู พิงแดด
กูยังโตแม่กูหัก
แม่นบ่น้องแคท
โดย
หาเลยสิกินเบิร์ดเนาะทางว่าเออ
รู้สึกว่ามันจะร้อนแล้วนะหา
น้ำเยอะน้ำ
นั่นไง
เขียว
บอกแล้วว่า
ปัดมือน่ะหายลูกว่าเดี๋ยว
ห้องแม่มกินไหม ไม่กินไม่ได้ เสียง มากอ่ะของกินแน่
เนี่ยเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง รอมันสุกก่อน ไผ่ลูกเนี่ยนี่
เผาบ่
เจ้าชิ้นมาจับอันเธอเดียวแล้วมันก็ดำเลย
บ่บ่บ่ชุเจ้าอีตัว
ที่เผากันเนาะ
ชุเจ้าเป็นคนเฮ็ดคนบ่ได้เฮ็ด
อืม
ตอนนี้ก็ย่างหมูพี่น้องเอ้ย
เออ
นึกว่าเผาหมูบ่
เผาหมูอย่างนี้ก็เอิ้นว่าเผาหมู
เผาหมูพี่มือเบาใครกับน้องสลาเพิ่นเผาหมูให้กิน
ไฟดับกัน
จังว่า
พี่น้องอันนี้ของแฟนน้องเพชร
เอา
เอาเอาออก
พี่พี่มาพี่ร้อยเข้ามาอยู่โฮมพี่
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เข็มขึ้น มีติบเข่าหอดไว้
หอม
<laughs> อยากกินข้าวบ่ใช้มีดเคียง
ไปไปหา
เออ
คนกล้าจับ ไปได้สิโชคดีเนาะ
เอาสติ๊กมันจะแช่อะไร
เปลี่ยนดูเนาะ มาไทย เห็นน้องเขาดะ ให้น้องเขางามเปลี่ยนตัวดำมาเขา
เปลี่ยนกันบ่ ทั้งเจ้ามันมีไพ่อยู่บ่เฮ้ย
นี่ดูแลเด็กน้อยดี
อาจุเหียไปไหม
กินกันยังไอ้เข็ม กินข้าวกันได้ไหมตะกบ ในทานตะวัน
ๆโอ้แห้งเลยนะ วันนี้จะไปหาอยู่หากินเนาะ
ดีเนาะอยู่ง่ายเลี้ยงง่าย
ง่ายใช่ไหมใช่ไหม เออกินตามมีตามกิน
น้ำแข็งเหรอ
หมูสองโลพี่น้องนี่
คนสวด
ทั้งหมดสองโล ตัวนั้นแล้วคือเนาะ ตัวนั้นเป็นตาแสบอยู่ตัวละ ตัวนี้ตีน้ำไอ้เข็มนี่ใส่เสือดำปัดปิ้งกระดำคือกัน
จะดำบ่มีดำนะ
บ่มีดำบ่
โอ้ย
คนดำยาก
แนวแซ่บกันนั่นนี่แหละ
<laughs> เนื้อเสียบ อ๋อ
จุกแล้วพี่น้อง
นี่แหละจังบ่ไปทั้ง
ไปตามหอกไปตามตอกออกตามหู
ก็ไปละคุ้มนะพี่ใหญ่เลย
แต่เอาอย่าด่าเกินไปหลาย บ่ครับ
แต่อย่าด่า แต่อย่าด่าเขาแห้งด่าแบบค่อยๆแต่ว่าเจ็บๆ
จักกระเจ้าเอาอย่างกันพี่น้อง
ได้ท่านได้เลย
ได้หมดแล้ว
ได้บ่ได้บ่
เข็มเออบ่เข็มเอาเทินน่ะก็ให้ผู้เฒ่าหาเส้น
ฮะ
ไอ้โก้โก้
ไม่คนออกมาหลายเว้ยมันก็ได้นี่แหละ
ออกแบบได้น่ะ
ออกทั้งแอล
โทษเด้อพี่น้องเด้อ
กว่าหาหล่อสี่หล่อเติม
เอาอีกแล้ว
ดำก็เคี้ยวกันเหรอ
อีกแล้ว อันนี้อันนี้
จัก มาห่วมงานนะบ่
เอา ควันกิ้วมาใส่
สิดูไปได้สูงกว่าหมู่สิดู เออบ่ได้
อ่านว่า
ของใหญ่บ่ใหญ่มาลองด้วยตัวเองเด้อ
มันดำมันเมื่อบ่
คลิปคลิปดู
อ๋อหน้าไหม้บ่
เมื่อบ่แล้ว
จอย กินที่เขานี่ไอ้ที่เขา
เจียวเจียวตัวไหน เอาเอาเจียวสดไม่เจียวยังเลย
เทินเทินเทิน
ดูดมาหาหยกโป้จะกูเฮ้ยมึงดู ตู่มาหาหยกโป้ใส่ตะกี้นี่ กูหายหัวเพิ่นนี่ เอากูโทรนำ ดูมา
ดูมาโหดผ้าก่อนได้นี่
เออ มาโหดพักมาเดี๋ยวนี้เด้อ
จอยอะไรจังอันเฮ้ยสุก อ่าพี่น้องเฮ้ยของคนละนะจ่าจับ เอาไปในเฮ้ยอีจอยนะทางหลังเนาะทางหลังซินเอาไปทางลุงอีมินเนาะ
โอ้มันอัดได้เขาสิบห้านาทีพุ่นอ่ะ สิบห้าวินาทีพุ่นอ่ะ
เบิ่งมาด้วยจอยสุดเห็นมันนี่มันเห็ดอะไรอยู่มาเดี๋ยวนี้ดู
นั่นโลด อันนี้ก็ชุกผมก็จ้อง
สุกแล้วแหละนั่นน่ะเฮ้ย นี่ไข่สุกแล้วตัวนี้มันบาง อืมหั่นแล้วเฮ้ยหั่นแล้วไม่ค่อยกินตัวนะ ตัวเจดำเป็นยังเนาะพี่น้อง สัก จะสมัคร
เอาเจียวหวานหรือเจียวเผ็ดเนี่ย
มาดูสติ
มาแจ่วมาจิ้ม
สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเบิดหนังบอก ไปเดินไปเล่นกีฬาน้ำพาม
ไปกำลังสิไปแข่งไปเตะกีฬาไปซ้อมกีฬาอยู่โรงเรียนพี่น้อง พัวเจดำ
ไปเป็นโค้ชให้นักเรียน
อืม
พอจะได้ไปเมืองน้ำเขา
พอจะได้ไปรับชม
จะไปโค้ชอยู่ตีเจ้ากันนะ เห็นแลนด์บ่ได้ก็ตีลังกา
นักพุ่งวะ
โค้ชก็เจ้าบ่ได้แล่นมาได้นะ
น้องดำกับมาพี่น้อง
กินแต่หมูกระทะมือครับ
เฮ้ยแซ่
แป๊บนี่ยกมันเอง
มืดไปหลายๆหลายหลายปีกพี่น้องเลย ขั้นชมมะกอกหรือบ่ ขั้นชมมังนาวหรือบ่ ขั้นชมมังนาวโลด
ไม่เลยเก่า สบายดีพี่น้อง
สบายดีโลดมันเป็นเรื่องที่ดี
เฮาบ่ได้กินดอกพี่น้องเฮามาซื่อๆเออมาเบิ่งซื่อๆเขาเจ้าเฮ็ดหยัง
มาซื่อๆบ่ แม่นบ่มาซื่อๆคือ คือก้อนหมู่โลด
มาซื่อ
มาเบิ่งกันเนาะมาเบิ่งมาแยงกัน
ให้กินมาด
เข้าไป
อ้าวเจ้าคอยเหี่ยบ่ล่ะ
ไปจอยเข้าไป
ไก่เห็ด
ไก่ไก่เฮ็ดสองมุนบ่
ไก่เฮ็ดได้น่ะ
เฮ้ยนี่เรื่อง
จอย ไก่เฮ็ด
พูดเครื่องค่า
อีหยังอีหยัง
หอมแก้มมาดูเด้ออันเทิน
เรื่องบ่ ไม่ เนี่ย
บวงคือบักไก่
ไม่
บักนาค ช่างอยู่ไส
เรื่องบัว
ไม่ใช่
ไก่กด
อย่างนี้
ตรงไหน
เกิดเหตุ
นี่ซุกมาแล้วนี่
เกิดอุบัติเหตุ
อ่ะเรื่องบ่
เจ้ากินยังเลย
กินน้ำเขียว
กินน้ำเขียวบ่
น้ำเขียวยังเป็นอะไรเฮ้ย
น้ำเขียว
น้ำเขียวน้ำแดง
น้ำเขียวคือสีแดง
กินน้ำเขียวสีแดง
จ้าจอยอยากกินน้ำยังจ้าจอย
ปาคัด
เก๋เครียด
ตั้งจ่อยเนาะเลี้ยงเบียร์
คนคือผู้ใส่ซาเล้งกัน
บ่เพิ่นเลี้ยงน้ำเขียวน้ำแดง
แต่ว่าเท่าเรากินนั่นเลี้ยงเบียร์สองล้าน
เออมีแผนการเพิ่นเด้อ
เอาไปละเอาไปเรื่อย
เฮ้ยสิ
แต่จ่อยก็มาเลี้ยง
อยากขั้นเก้าเลยขั้น คันเล็กขั้นไม่เลิศ
ขอบใจชาวจอยหลายๆ
ลูกชายจะไปใส่เฮ้ย
ที่มาเลี้ยงมื้อนี้
ไปกับป้าบ่
แพงย่างบ่
บ่ ลูกสาวไปใส่เออพุ่นเนาะ
ไม่ใหญ่บ่
นึกว่าไปอยู่ไปกับป้า
เริ่มสิเล่นหอยแล้วเด้อบาด
มาเก็บมาห้อยไปแล้วนะบักดำปลาทางกันย่อให้เอื้อยมึงนานยังวะ
กะยา
ว่าเดี๋ยวมาเก็บไปแล้ววันนี้เริ่มแล้ววันนี้ เอายาคุมเหมือนเขา
กินเนี่ยยังก่อ เมาแล้วย่านนั้นย่านไปปั๊มเขาบ่
เฮ้ยเจาะ
ขอยาคุมเลยพักตีนี่นะ
ชื่อว่ากินเจาะ
ขอยากุ้มนี่
การบ่ได้กินยาคุ้ม
ไม่
ทางนั้นนะบ่แม่นว่ากินได้ที่
เอาเจ้าไปใส่
ที่ทางนั้นที่
ยกแม่เจ๊ทางนั้นน่ะ
เอาอีกแล้ว
ใกล้ใกล้สิเป็นหมู
เฮ้ยบ่ไหว
ยกเฮ้ยเจ้ายก
อ้าวซะนี่
เด้งกันน้ำแดงเจ๊นะ
จบ
ได้
ติดข้างนอก
ทำทา
ทางในก็บ่เบื่อบ่ค่าข้อดอก
อันนี้ไม่ได้เก็บโอ้ยเก็บจอกแตก
ขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กันคลิปหน้าสบายดี
ฝากกดติดตามช่อง
ฟ้า
เด้อพี่น้อง
ถ้าหลอกจะร้อนหรอ
คือมาบอกกันย้อนพี่น้องเอ้ยได้
แข็งอยู่ไส
เฮ้ย
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
สบายดี